วันนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ วันนี้จะเข้าเรื่องตัว กฎหมายพลังงานอาคารขอโทษกฎหมายพลังงานของไทยนะครับ ที่ว่าเขา เอ่อ เขาเอา concept ของระบบการจัดการพลังงาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง มาเป็นต้นแบบนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขึ้นจอไหม อ่ะ ก็ของวันนี้นะครับ จะเข้าตัวกฎหมายแปดขั้นตอนของไทยนะครับ เอ่อตัว ตัว เอกสารหรือตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องเต็มๆคือตัวนี้นะครับ นะตัวแรกก็คือกฎกระทรวงคือคือกฎหมายแม่เป็นพรบอยู่แล้วนะครับพรบปีห้าสิบอยู่แล้วนะแต่ว่าเนื้อหาแปดขั้นตอนเนี่ยมันจะปรากฏอยู่ใน หนึ่งคือกฎกระทรวงตัวนี้นะครับกฎกระทรวงชื่อยาวๆเนี่ยนะพศห้าสองนะครับ แล้วก็กฎหมายตัวที่สองก็คือประกาศกระทรวงนะครับ ก็เป็นหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินการนี้ก็ออกปีห้าสองเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ ก่อนที่จะพาเข้าไปดูตัวกฎหมายซึ่งผมจะใช้สไลด์เป็นตัวอธิบายนะครับ ก็จะมีคำศัพท์อยู่ บางตัวที่จะอธิบายให้รู้เรื่องก่อนนะครับ ตัวแรกที่คุณจะได้ยินก็คือตัวนี้นะ ตัว energy intensity นะครับ ความหมายของมันคือตามนี้เลยนะปริมาณพลังงานที่ใช้นะครับต่อ จี ดี พี จี ดี พี คือ รายได้ต่อหัวประชากรต่อปีนะครับ ก็ หน่วยมันก็จะเป็นหน่วยของพลังงานเทียบกับหน่วยของเงินนะ นะเดี๋ยวตอนตอนเข้าไปในเนื้อเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ ตัวถัดไปที่คุณจะต้องมีความรู้คือตัวนี้คุณต้องรู้จักหน่วยวัดพลังงานที่เป็นสากลน่ะ คือเวลาเขาพูดว่า ประเทศประเทศหนึ่งใช้พลังงานเท่าไหร่หรือว่า เอ่อทั้งโลกใช้พลังงานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย หน่วยหนึ่งที่เขานิยมใช้กันคือตัวนี้นะครับ เค ที โอ อี มันย่อมาจากนี่นะครับ Kiloton of Oil Equivalent ก็คือเป็น หนึ่งพัน ตันเทียบเท่าของน้ำมันดิบโอเคไหมครับ ทีนี้มันก็จะต้องรู้ต่อไปอีกว่าแล้วน้ำมันดิบ น้ำมันดิบหนึ่งหน่วยเนี่ย เอ่อ มันให้พลังงานเท่าไหร่นะครับ ก็นิยามเขาคือตามนี้นะครับ ก็นิยามตามสหประชาชาติเนาะ สี่สิบเอ็ดจุดแปดหกแปด กิกะจูลต่อ ต่อหนึ่งตันหนึ่งเอ่อหนึ่งกิโลตันนะครับ ซึ่งบางทีก็จะจำง่ายๆคือจำเป็นสี่สิบสองอ่ะไม่รู้จำได้ป่ะคราวที่คราวก่อนๆที่พูดเรื่อง ค่าความร้อนของน้ำมันอ่ะที่ผมพูดว่าบางทีมันก็เป็นสามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่ สี่สองอะไรเงี้ย ก็สี่สิบสองคือเลขนี้ครับ เอาง่ายๆคือคือถ้าคุณลองทอนหน่วยดูอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็น สี่สิบสองเมกะจูลต่อกิโลกรัมอ่ะ ถูกป่ะ ถูกไหมครับกิกะมันคือ หนึ่งพัน ของ เมกะใช่ไหมนึกออกไหม ก็จับหารหารกันอ่ะเดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันเป็น อะไรอ่ะเป็น หนึ่งเอ่อเป็นสี่สิบสองเมกะจูลต่อหนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมหรือประมาณหนึ่งลิตรอะนะครับอ่ะอันอันนี้คืออันหนึ่งที่ต้องรู้จัก อีก ส่วนหนึ่งที่คุณต้องรู้จักคือ อันนี้นะครับ เอ่อ มาตรการที่ใช้ส่งเสริมเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม นะ อันหนึ่งก็คือเรียกว่า เฮป อันหนึ่งเรียกว่า เมป นะครับ เวลาเราคุยกับข้าราชการในกระทรวงอ่ะเขาจะพูดว่า เฮป กับ เมป เป็นหลักเลยอ่ะคือไม่รู้ว่าเขารู้ตัวเต็มหรือเปล่านะแต่ว่า อ่ะประเด็นคืออย่างนี้ เฮป นี่คือ High Energy Performance Standard นะครับ อันนี้มันเป็นมาตรการกึ่งกึ่งส่งเสริมอะคือเป็นมาตรการระดับสูง เนาะคำว่าระดับสูงแปลว่าคงไปบังคับเขาทุกคนไม่ได้อะก็เลย ส่วนใหญ่ เฮป ก็หมายถึงมาตรการ เอ่อเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานประเภทสมัครใจนะครับ ส่วนอีกอันนึง เมป ก็คือ Minimum Energy Performance Standard นะครับ อันนี้มันเขียนว่า Minimum ใช่ป่ะคำว่า Minimum ก็แปลว่าต่ำที่สุดใช่ไหมครับอันนี้ก็เอาง่ายๆคือมันหมายถึงกฎหมายนั่นแหละ ว่าขั้นต่ำคุณต้องทำเท่านี้ ต่ำต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชิงบังคับ คือเมปจริงๆอ่ะมันมีทั้งเชิงบังคับเชิงสมัครใจแหละแต่ว่า ในความหมายที่เขามักจะใช้กันเมปคือเป็นเชิงบังคับนะครับเพราะว่านี่มันคือขั้นต่ำไงขั้นต่ำคือทุกคนต้องทำ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นกฎหมายนะครับ มีคำอธิบายผมไปตัดจากสไลด์ของกระทรวงพลังงานมาอันนึงนะครับ มาตรการประเภทเอาตัวไหนก่อนดีเอาเฮปก่อนแล้วกันนะประเภทสมัครใจอ่ะประเภทมาตรการเชิญชวนให้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นเชิงไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะเป็นเจ้าภาพ บรรดาเบอร์ห้าทั้งหลายครับที่คุณเห็นเห็นน่ะก็คือเจ้าภาพเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ แล้วอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวพอพอจะเป็นเจ้าภาพเอง โอเคไหมครับในการบอกว่าแต่ละเรื่องเราจะช่วยกันทำไงดีให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนในเชิงบังคับก็จะเป็นสมอ รู้จักสมอไหมครับ จริงอ่ะ ลอง Google ดูดิสมอย่อมาจากอะไรครับ เคยเห็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเปล่า สำนักงานมาตรฐาน
สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอกครับ รู้จักไหมครับ เวลาเครื่องจักรอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันจะได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานก็ต้องมีมอกติดใช่ไหม มอกหน้าตาเป็นไง เคยเห็นในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้ความรู้รอบตัวนะ เคยเห็นเครื่องหมายนี้ไหม เวลาเราเวลามันติดอยู่ข้างๆผลิตภัณฑ์ก็บอกว่าอันนี้ได้รับ เอ่อ ได้ ได้ผ่านตามมาตรฐาน ก็เครื่องจักรอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์สารพัดชนิดมันก็จะมีมาตรฐานของมันอยู่ครับ แล้วคนที่รับรองก็คือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ เวลาเขาสอนก็จะให้ดูเครื่องหมายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลูกศรสี่ทิศใช่ไหม แล้วก็มีด้านที่ปิดอยู่อีกสี่ด้าน แต่ให้คุณสังเกตลูกศรทางไหนทาง ทางขวาล่างใช่ป่ะ เครื่องหมายมันจะเชื่อมกันอะ ประมาณว่าถ้าเครื่องหมายมุมขวาล่างไม่เชื่อมกันก็เป็นของปลอมอะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่เขารู้กันทั้งประเทศแหละนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะปลอมเขาก็จะปลอมให้เหมือน อ่ะ ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คำศัพท์ที่จำเป็นในการเรียนก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะเริ่มเข้าตัวเนื้อหานะครับ